แพมว่าเชฟน่าจะเหมือนเป็นศิลปินเนาะที่โพทงเราเสิร์ฟเป็น Progressive Thai Chinese Cuisine คนจีนอพยพมาอยู่เมืองไทยประมาณ 300 กว่าปีที่แล้วทำให้อาหารไทยกับอาหารจีนประสานเป็นหนึ่งเดียวเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นแพมก็เลยอยากหยิบยกเอาตรงนี้มาทำให้อยู่ในระดับ Fine Dining แล้วก็เป็นที่ไหนไม่ได้นอกจากที่นี่ เพราะว่ามันเป็นจุดต้นกำเนิดของตระกูลแพม ชื่อพิชยาสุนทรยานกิจนะคะ เชฟแพมค่ะ เจ้าของร้านโพทงค่ะ คำจริงคำว่าโพทงมาจากคำว่าผู่ทง แปลว่าเรียบง่ายธรรมดา ตึกนี้เนี่ยมีอายุประมาณ 120 ปี สร้างเป็นร้านขายยาจีนค่ะ ชื่อปอคุณเย่บอทวดของทวดเนี่ยเขาก็ตั้งชื่อตึกนี้ว่าร้านขายยาโพทง เราก็เลยเอาคำว่าโพทงเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อร้านอาหารด้วย ที่โพทงเราเสิร์ฟเป็น Progressive Thai Chinese Cuisine คำว่า Thai Chinese หรือไทยจีนเนี่ยมันเป็นหนึ่งคำสำหรับแพมเป็นหนึ่ง cuisine ต้องเล่ากลับไปว่าสมัยก่อนเนี่ยคนจีนอพยพมาอยู่เมืองไทยประมาณ 300 กว่าปีที่แล้ว อาหารเนี่ยมันก็ได้ปรับเปลี่ยนด้วยกาลเวลาทำให้ประสานเป็นหนึ่งเดียวเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นแพมก็เลยอยากหยิบยกเอาตรงนี้มาทำให้อยู่ในระดับ Fine Dining แต่ว่าวิธีการ present เนี่ยอาจจะเป็นแนวแบบทันสมัย แต่ว่าด้วยรสชาติด้วย inspiration เนี่ยก็จะคือมาจากรากเหง้าของความเป็นไทยจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราคิดเมนูเนี่ยเรามีคอนเซปต์ 5 elements กับ 5 senses ก็จะมี salt acid spice Maillard reaction แล้วก็ texture เราก็จะมี 5 senses ก็คือประสาทสัมผัสทั้ง 5 เพราะว่าแพมเชื่อว่าถ้าลูกค้าได้จับได้ดมได้ทุกอย่างเนี่ยเขาจะมีความทรงจำกับที่นี่ ผ่านไป 1 ปี 2 ปีก็จะจำ moment ที่รับประทานอาหารที่โพทงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเมนูเป็นภาพจากใน sketchbook ที่ตอนที่แพมเข้ามารื้อตึกรื้อของเก่าเนี่ยเราเจอ sketchbook ที่วาดโดยน้องของคุณปู่ชื่อคุณวิชัยค่ะ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นแบบคล้ายๆ จดหมายโปสการ์ดที่แพมเขียนให้กับบรรพบุรุษ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันที่ 2 ที่ว่าเอ้ยเราเปิดมาปีนึงแล้วนะ เราได้มิชลินแล้วนะ แล้วก็คำที่มันสีดำขึ้นมาก็จะเป็นแต่ละคอร์สที่คนต้องลุ้นว่าเฮ้ย in love นี่มันคืออะไร grateful คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นหนึ่งเมนูที่ represent ความเป็นโพทงที่สุดก็คือเมนูเป็ด เป็ดเนี่ยเวลาทานหรือเวลาดูเนี่ยมันเป็นอะไรที่เรียบง่ายเป็นอะไรที่ simple ก็คือเป็นเป็ดหนังกรอบ แต่ความจริงแล้วเนี่ยกรรมวิธีมันเนี่ยได้ผ่านการทดลองทดสอบมาเยอะมากๆ แล้วก็กรรมวิธีมันใช้เวลานานมากๆ เอามาลวกทั้งเอามา dry age ทั้งหมดเนี่ย14 วัน เพราะฉะนั้นเป็ดเนี่ยเป็นไฮไลท์ของร้านนี้แล้วก็เป็นเหมือน signature แล้วกันค่ะของร้านนี้ คนก็จะพูดถึงตลอดเวลาค่ะ คือตึกโพทงเนี่ยค่ะ เราดีไซน์ under concept juxtaposition ก็คือเราเก็บของเก่าที่เราเก็บได้เนี่ยให้เยอะให้มากที่สุด แต่อะไรที่เก็บไม่ได้เอาให้มัน modern เลย แล้วให้มันแตกต่างกันเห็นได้ชัด แต่ว่าให้มันลงตัวในรูปแบบของมัน คือห้องเนี้ยผนังเนี่ยเรา paint ใหม่หมดเลย ซึ่งเป็นเสือดาวตัวเมียเพราะว่าร้านอาหาร run ด้วยเชฟผู้หญิง ซึ่งในห้องนี้เนี่ยจะมีเสือ 8 ตัวถ้านับเนี่ยเพราะว่าเลข 8 จะเป็นเลขมงคล สำหรับแพมแพมคิดว่าการทำอาหารหรือการอยู่ใน industry นี้มันคือทัศนคติที่ดี ถ้ามีทัศนคติที่ดี พร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่อยากจะเติบโตในองค์กรด้วยกัน แพมก็จะ support เต็มที่ค่ะ ไม่ว่าจะมีฝีมือหรือไม่มีฝีมือก็ตาม เพราะว่าแพมเชื่อว่าคนเราพัฒนาได้ ถ้าเรามีใจที่อยากจะไปทางนั้น ความจริงแล้วประเทศไทยเนี่ยผู้หญิงที่เป็นกุ๊กเนี่ยเยอะมากแพมว่าอาจจะเยอะกว่าผู้ชายด้วยซ้ำแต่คนหลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าผู้หญิงน้อย เพราะว่าผู้หญิงที่เป็นที่รู้จักของทุกคนทั่วไปในประเทศไทยอาจจะมียังไม่เยอะ เพราะว่ากว่าผู้หญิงจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยเขาต้องผ่านการมีครอบครัวแล้วก็การเป็นแม่ การที่จะเสียสละเวลาที่จะอยู่กับครอบครัวหรือเลี้ยงลูกมาตามความฝันตัวเอง ซึ่งแพมว่าตรงนี้ก็ตัดเชฟที่เป็นผู้หญิงค่อนข้างเยอะเหมือนกันสำหรับแพมถ้ามี support จากครอบครัว มีคนช่วยดูแลลูก สามีช่วย support ทุกอย่างแพมว่าผู้หญิงก็สามารถไปได้ไกลเท่าๆผู้ชายค่ะ